ครับผมสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Piano and Pizza ครับผม เมื่อนี้เราจะมาใส่ปุ๋ยปาล์มกันครับ หลังจากคลิปก่อนเรา ทำคลิปเกี่ยวกับการตัดปาล์มไปขายเปลี่ยนเป็นเงินกันเนาะครับเนาะ คลิปนี้เราจะมาให้ปุ๋ยเขาครับผม ปาล์มน้ำมันเป็นพืชที่ต้องการธาตุอาหารสูงครับ โดยเฉพาะปุ๋ยเคมีครับ เอ็น พี เค นี่ละ แล้วก็ธาตุอาหารเสริมอาหารรอง ครับผม ตัวปุ๋ยที่ใส่ เมื่อนี้จะเป็น ในรูปของ แอมโมเนียมซัลเฟต ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ครับ หรือบ้านเฮาเอิ้นว่าปุ๋ยเกลือนั่นแหละครับ ผมจะให้แทน สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ หรือบ้านเฮาเรียกว่า ยูเรียนั่นแหละครับ ตัวตัวนี้จะถูกกว่า แต่ว่าให้ ให้ปาล์มนี่ให้ได้คือกัน เพราะว่าเป็นในมันให้ ให้ธาตุอาหารในรูปแบบของไนโตรเจนคือกัน ตัวนี้จะถูกกว่า ครับผม การให้ปุ๋ย ของผมผมจะให้ใน มีการ มีการตวงก่อนแก้วนี่จะหนัก ห้าร้อยกรัมหรือว่าห้าขีด ผมจะให้ต้นละหนึ่งกิโลมื้อนี้ผมก็ต้อง ให้ต้นละ สองถ้วยสองแก้ว ถึงจะครบหนึ่งกิโลนะครับเนาะ ตวงให้มันได้มาตรฐานเพื่อว่าจะ ได้ให้เท่าๆกันทุกต้นนะครับ การให้ผมจะให้กองใบแบบนี้ครับ ใบที่ผมตัดลงมาผมจะบ่ได้ทิ้งไปทางอื่นผมจะมากองระหว่างต้น กองระหว่างต้นนั่น มาถึงต้นนี้ครับ เพราะหยังเพราะว่า หลังจากที่กองไว้หลังจากที่แห้งแล้ว มันจะ เน่า ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยอีกเทื่อหนึ่ง ครับผมเพราะว่าตอนที่เขาตัดลงมาใบเขียวๆอยู่เนี่ยมันก็มีแต่ปุ๋ยเลยครับดูดกินปุ๋ยที่เขาให้ไปเนี่ยผมจะให้เบิ่ง กองใบที่เขาสางไว้ มันจะเน่าเป็นปุ๋ย เนี่ยครับเบิ่ง เบิ่งรากของปาล์ม เขาจะสร้างรากขึ้นมาดูดกิน กินทั้งซากใบเน่าทั้งปุ๋ยที่เขาให้นี่นะครับ วิธีการให้ปุ๋ยของผมก็จะให้ กองแบบนี้เลย สองใบ ครับ ต้นนี้จะให้ฝั่งนี้ห้าร้อยกรัม และ มาฝั่งนี้อีก ห้าร้อยกรัมหรือห้าขีด ครับ สร้างกองใบไว้ ใบใบมันเน่ามากก็จะกลายเป็นปุ๋ยขึ้นก็ ก็ได้ประโยชน์อีกเทื่อนึง บ่ได้เสียเปล่า ครับผม ปุ๋ยที่ใส่มื้อนี้ก็เป็นในรูปแบบของแอมโมเนียมซัลเฟต รูปของไนโตรเจน ซึ่งการใส่ปุ๋ยผมจะใส่เป็น เป็นแม่ปุ๋ยครับ นี่ครับผลผลิตที่เขาให้ ใส่เป็นแม่ปุ๋ยใส่ทีละตัวครับ ฟอสฟอรัสก็จะใส่ในรูปแบบของ ศูนย์ สาม ศูนย์ หรือว่า สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ ครับ แล้วก็ ตัว โพแทสเซียม ผมก็จะใส่ในรูปของ ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ ครับ แม่ปุ๋ย จะแบ่งใส่ อัตราการใส่ปุ๋ย แต่ละต้นแต่ละปี ต้นหนึ่งต้นหนึ่งนี่ ถ้าเอามาร่วมกันแล้วนี่ ทั้งไนโตรเจนทั้งฟอสฟอรัสทั้งโพแทสเซียมแล้วก็ ธาตุอาหารรองก็มี แมกนีเซียมและโบรอน ของปาล์ม ที่เขาต้องการ รวมๆกันแล้วก็จะตก ประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลต่อต้นต่อปีครับ ผมจะแบ่งใส่ สองเดือนหรือสามเดือนต่อเทื่อในหน้าฝน ใส่เทื่อละ โลสองโลจังสี่ละครับ เพราะหน้าแล้ง หน้าแล้งผมก็จะมี การให้ปุ๋ย บางสวนเพิ่นก็จะบ่ได้ให้เพราะว่าเพิ่นบ่มีน้ำแต่ว่าสวนของผมผม เดิน ระบบท่อน้ำให้น้ำหน้าแล้งระบบสปริงเกอร์ ครับผมสปริงเกอร์น้อยๆเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาคุยกันถึงเรื่องการตั้งแท่ง และเดินสายเดินท่อน้ำให้ปาล์มครับผม คลิปนี้เรามาให้ปุ๋ยกันก่อน ปาล์มน้ำมัน เป็นพืชที่ต้องการธาตุอาหารหลายครับ ถ้าลายนี้สุกแล้ว มา สุกร่วงแล้ว ปาล์มสวนผมมีอยู่ แปดสิบต้นครับ มันปลูกในพื้นที่ที่บ่หลาย เป็นปาล์มอายุ สิบปีสิบเอ็ดปีนี่ครับ สิบเอ็ดปีนี่ เป็นปาล์มใหญ่ ภาษา ชาวสวนปาล์มเขาเอิ้นกันว่าปาล์มใหญ่ เป็นปาล์มใหญ่ ต้นเริ่มสูงละเริ่มเก็บเกี่ยวยากละถ้าเสียมสับสับบ่ถึงเขาก็ต้องใส่เคี่ยวที่มีด้ามยาวๆเกาะลงมา ครับ <coughs> ปาล์มของผมที่ปลูกเป็นพันธุ์ เทเนล่าครับ ในปีนั้น สิบปีที่แล้ว ผมปลูกผมซื้อมา ต้นละต้นกล้าต้นละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท อายุประมาณเก้าเดือนสิบเดือนก็เอามาปลูกมาลงแปลง ปีนี้เป็นปีที่สิบเอ็ดซึ่งให้ผลผลิตมานี่ก็หลายปีแล้วครับ ก็พอได้อยู่ครับ ถ้า ถ้าเราให้ให้ธาตุอาหารเขาที่เพียงพอ เขาก็จะตอบแทนเราด้วยการออกผลผลิตออกเป็นหมากเป็นทลายออกมาให้เรา นะครับ ช่วงนี้ก็ไคแหน่ราคาปาล์มขยับขึ้น พออยู่ได้ แต่ว่าราคาปุ๋ยนี่ก็คักคือกันครับ แพง หูรับตับไหมคือกันครับเนี่ยเนี่ยขนาด ปุ๋ย ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์นี่ปีกายนี่ผมซื้อสามร้อยห้าสิบปีนี้พันครับ เพิ่มขึ้นมาหลายเท่าตัว ยังบ่มีวีแววว่าจะลดครับ ยังบ่มีวีแววว่าจะอยู่ยังสิขึ้นต่อไปอีกอยู่เพิ่นว่า เจ้าของร้านค้าเพิ่นร้านขายปุ๋ยเพิ่นว่า โอ้ยตายเกษตรกร ผู้ปลูกข้าวปลูกปาล์มปลูกหยังก็ตามที่ต้องใส่ปุ๋ยเคมี ครับ ผลผลิต หลังจากที่ใส่ แอมโมเนียมซัลเฟตหรือว่าไนโตรเจนไปแล้วมื้อหน้า อีกประมาณ สิบห้ามื้อหรือว่าเดือนหนึ่งผมก็จะมาใส่ ฟอสฟอรัสในรูปของศูนย์ สาม ศูนย์หรือว่า สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์มีสองอย่างนี่ครับที่ผมใส่ กำลังออก กำลังออกลูกให้ลูกมา ทางใบทางที่แล้วเป็นการพักข้อออกเป็นตัวผู้ ทางต่อมาก็เริ่มเริ่มออกเป็นตัวเมียเริ่มออกมีผลผลิตขึ้นมา ครับ บางต้นก็สมบูรณ์ลีๆก็ บ่พักข้อเลยออกอยู่ตลอดปี ครับ ครับ หว่านไปเลยตามกองใบ บ่ต้องห่วงว่าหญ้าจะมากิน แย่ง อาหารของปาล์มแย่งปุ๋ยปาล์ม นี่เป็นส่วนหน่อยครับ เพราะว่ากองใบปาล์มที่เราวางไว้ส่วนมากแล้ว หญ้าจะเกิดบ่ได้ ช่วงที่มันเป็นหญ้าเป็น นี่อยู่นี่เราก็บ่ให้ ให้โตแต่ เฉพาะจุดที่เราวางกองใบไว้ เพื่อเป็นการ เซฟปุ๋ยไปนำ หนึ่งละฝนตก คันเราหว่านไปทั่วนี่ฝนตกมันก็จะซัดจะเซาะ ไหลหนีไปนำน้ำ แต่ว่าเรา หว่านนำกองใบแบบนี้ โอกาสที่มันจะไหลหนีไปนำน้ำก็มีน้อย เพราะว่ามันก็จะถูกสกัดกั้นไว้ด้วย กองใบนี่แหละครับ นี่ครับ ผลผลิตที่กำลัง ทยอยออกมา สับขายตลอดครับ สิบห้ามื้อสับเทื่อหนึ่ง เฉลี่ยแล้วก็เดือนละสองเทื่อ ถึงจะมีบ่หลาย แต่ก็พอได้ ได้ค่ากับข้าวค่าลูกไปโรงเรียน เพราะว่าบ่ได้ปลูกหลายเนาะครับเนาะ ปลูกแค่แปดสิบต้นนึง ซึ่งตอนนี้ก็เหลือแค่เจ็ดสิบแปดต้น ซ้อนตัวสองต้นนึงเป็นโรคก็ได้เอาออกไปแล้ว ครับ ก็ให้ไปเรื่อยๆ จนพอจะครบ ทุกต้น เจ็ดสิบแปดต้น ต้นละหนึ่งกิโล ครับ หญ้าผมจะบ่ค่อยตัดครับ ก็จะตัดอยู่ดอก ยานงานปีละเทื่อสองเทื่อ ตัดรอบๆสวน เพราะมันบ่รกหลายจนเกินไป เพราะว่าผมบ่ได้ บ่ได้ซีเรียสเรื่องหาการให้ปุ๋ย ต้องหรือว่าต้องตัดหญ้าก่อน จั่งให้ปุ๋ยหว่านรอบ ทรงพุ่มจั่งซั้นจั่งซี้ ผมบ่ได้ โฟกัสในจุดนั้น ผมจะโฟกัสเฉพาะตรงที่ให้ปุ๋ยตรงที่กองทางใบที่ผมสร้างไว้ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว ผมก็เบิ่งในอยู่ใน YouTube นั่นล่ะ หลังจากที่แต่กี้ผมก็บ่มี ความรู้อิหยังดอก ปลูกปาล์มใหม่ๆ ผมก็ศึกษาในหนังสือแหน่ ซื้อหนังสือมาอ่านแหน่ เบิ่งใน YouTube แหน่ ในโลกโซเชียล คือจั่งว่านั่นล่ะ ก็ได้มีแนวทาง มีความรู้แหน่ ก็เลยมาปรับ ปรับใช้ มาจัดการ จัดการสวนของเจ้าของเนี่ยครับ ทลายนี่ก็พอเอาแล้ว เนี่ย จักหน่อยก็หล่นแล้วเนี่ย สุกแดง สิบกว่าโลได้อยู่ครับเนี่ย ทลายนี่ รอบนี้ก็จะได้อยู่สองต้นนี่ นะครับ แดง ทลายละสิบกว่าโล ซึ่งราคาตอนนี้ก็เป็นที่น่าพอใจอยู่ ครับผม ครับ ของทางใบ เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาเว้ากันถึงเรื่องการระบบกับ อ่า การ จะจัดการสวนเรื่อง ระบบน้ำ เดินระบบน้ำ มีแท็งน้ำ มีท่อ เมนท่อย่อยให้ นี่ครับ ตะไลหนึ่ง อยากสูงได้แล้วครับ อยากเอายากแล้วตอนนี้ เริ่มได้ใส่เขี้ยวแล้ว อันนี้ก็ใหญ่เติบสิบกว่าโลอยู่ดอกครับ เป็น ช่วงที่ ขายออกไปหลายละสับออกไปหลายละแต่ว่าก็ ยังทยอยกันออกมาเรื่อยๆได้ขายอยู่ตลอด ตลอดปีครับ ครับผม คลิปนี้ก็ ขอจบไปด้วย เพียงเท่านี้แหละครับครับ ครับสวัสดีครับ